กับทิวทัศน์ของต้นไม้ริมทางที่
มาบรรยากาศเช้าวันนี้ครับ
สวยๆงามๆ
บรรยากาศเช้าวันนี้กับ
ให้เราเห็นความสวยๆงามๆแบบชื่นหูชื่นตาชื่นใจ
ต้นไม้แสงแดดธรรมชาติหมอก ตอนเช้า บรรยากาศดี ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหว้พระที่สถูป เป็นประจำเช่นเดิมทุกวัน อ่าซึ่งเราถือว่าเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งที่ อ่าเรา ต้องไปทำอยู่เป็นประจำทุกวันถ้าไม่มีกิจอย่างอื่น ก็คือการไปสวดมนต์ไหว้พระที่สถูป พันธนาเจดีย์ ในตอนเช้าๆเดิน
ถ้าเผื่อมี
รับบรรยากาศ
ถ้าเผื่อมีคนมีคำถามขึ้นมาว่า เขาสวดอยู่ที่วัดไม่ได้เหรอไม่ได้บุญเหรอแล้วทำไมต้องเดินไปสวดที่สถูป จะมีคำวินิจฉัยหรือว่า แก้ไขตอบวิสัชนาว่า จะว่าอย่างไร
เอ่อ จริงๆสวดสวดที่วัดก็ได้แต่ว่าการที่เดินไปสวดอยู่ที่สถูปนั้นมัน มันเหมือนมันปลุกใจ ให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ตอบในมุมส่วนตัวเนาะ
ครับ
ความรู้สึกส่วนตัวจริงๆเนาะ
อ่าคือคือไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ใดๆเอาเอาความรู้สึกส่วนตัว
ใช่ เอาความรู้สึกส่วนตัวว่า
เออไม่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 ใช่ความรู้สึกที่จะต้องไปหาหลักฐานอ้างอิง
ครับ
พระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เอาความรู้สึกส่วนตัว
อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะมันรู้สึกว่า เรามีมีกำลังใจ
อ่า
มีกำลังใจ หลักๆเลยแหละคือมีกำลังใจนั่นแหละ ว่า เป็นสถานที่ สุดท้ายที่พระพุทธเจ้า อ่าทิ้งกายเนื้อทิ้งขันธ์ อ่า เป็นสถานที่สุดท้าย
คือลักษณะณตอนนี้เรา เราได้ยินเราได้ฟัง มีสื่อ มีคน ซึ่งเป็นทั้งพระ เป็นทั้งฆราวาส เป็นทั้งอดีตพระ วงการพุทธศาสนาของบ้านเราเนี่ย กำลังอยู่ในภาวะ ปั่นป่วน
ครับ
ปั่นป่วนที่เสี่ยงต่อการ สูญสิ้น วัฒนธรรมประเพณีทางพุทธศาสนา เช่นบางคน ไม่ให้กราบพระพุทธรูปไม่จำเป็นต้องกราบพระพุทธรูปมีบางคนพูดถึงขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
บางสำนักบางพวกก็บอกว่า พระไตรปิฎกเนี่ย เชื่อได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไม่ได้นี่ขนาดคัมภีร์หลักของพุทธศาสนา
ครับ
สามก็คือ มีการลักษณะออกมา ประมาท พระสงฆ์องค์เจ้า เรื่องของการ สวดมนต์ เรื่องของการปฏิบัติ หรือแม้กระทั่งเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเช่นการ เจริญพระพุทธมนต์ บางพวกก็บอกไม่จำเป็น ไม่ต้องพระพุทธเจ้าไม่สั่งไม่มีในตรงไหน บางทีสวดไปก็สวดไปงั้นๆไม่รู้ความหมาย
ครับ
อันนี้คือคือหลายแง่หลายมุมที่ถูก นำมา วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อ แล้ววิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุกปาก
ครับ
สนุกปากสนุกคำ แล้วเอามาเป็นประเด็นในการโต้เถียง ในการโต้เถียงในการ พูดง่ายๆด่ากันออกสื่อ
ครับ
คำหยาบหยาบบ้างคำอะไรบ้างเอามาเปรียบ เราในฐานะ เกิดมาในตระกูลที่ นับถือพุทธศาสนาจะเป็นนับถือแบบ ทะเบียนบ้านหรือนับถือแบบอะไรก็ตามแต่มันคือความนับถือ
ครับ
วัฒนธรรมประเพณีพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายาย สืบทอดกันมา เราลองมาคิดดูว่า ถ้าสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายสืบทอดมานั้นเป็นสิ่งไม่ดี หลายอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีมันก็สูญสลายไปตามกาลเวลา
ใช่ครับ
แต่พระพุทธศาสนาของเรานี่ มันกล่อมเกลาจิตใจมันเป็นพื้นฐาน มันเป็นพื้นฐานของชีวิต วัฒนธรรมประเพณีไปแล้วของหมู่บ้านของชุมชน
ใช่ใช่โดยเฉพาะคนไทยนี่
อ่า
จน จนคำสอนทางพุทธศาสนากลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีไปแล้วอ่ะ
ถูกต้องมันฝังรากลึกแล้วก็มันเป็นมันเป็นเหมือนตัวประสานเป็นโซ่เป็นห่วงเป็นอ่าสิ่งที่ถักทอเอาเอาความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
ให้ให้ยังคงมีความเป็นชาติศาสนาพุทธศาสนามาพระมหากษัตริย์ทีนี้ <coughs> เมื่อถึงวันหนึ่งคืนหนึ่ง <coughs> อย่างทุกวันนี้ มีคน ที่อ้างว่าตัวเองเก่ง อ้างว่าตัวเอง รู้อ้างว่าตัวเองศึกษา คือเอาแต่คำมาอ้างว่าเอาเฉพาะคำพระพุทธเจ้าเท่านั้น นอกจากคำพระพุทธเจ้าคำอื่นไม่เอา ที่เป็น เขาเรียกว่าสาวก
สาวก
ที่เป็นอรรถกถาจารย์มาพูดทีหลังมาเขียนทีหลังอันนี้ไม่เอา ทำให้เกิดการ มีสองก้ำสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วย ทีนี้เรามาดูฝ่ายที่เห็นด้วย
ครับ
คือฝ่ายที่ไม่ศึกษาพุทธศาสนา แค่อาศัยฟังแล้วถูกหู ฟังแล้วถูกหูถูกใจถูกอารมณ์ตัวเอง
ครับ
ก็ไปสนับสนุน ซึ่งฝั่งนี้โดยมากแล้วจะไม่ใช่คนที่เข้ามาศึกษาเข้ามาปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆ เพียงแต่เห็นเผินๆดูเผินๆยิ่งใครเถียงเก่งคนนั้นชนะ คนอื่น และคนพวกนี้ก็ยิ่งไปสรรเสริญเยินยอ แม้แต่พระบางกลุ่ม ก็ ไป เขาเรียกว่า
ไปสนับสนุน
ไปสนับสนุนหรือว่าไปไปตั้ง ลัทธิ ขึ้นมา ว่าตัวเองเนี่ย ศึกษาและ ปฏิบัติตามเฉพาะคำของพระพุทธเจ้า แล้วก็เอาไปสอน ศาสนิก สอนลูกศิษย์ สอนกลุ่ม จากกลุ่มเล็กแพร่กระจายไปเป็นกลุ่มใหญ่ ใครท่องคำพระพุทธเจ้าได้ มากคนนั้นจะมีผลงานจะมีความโดดจะมีความเด่นจะมีคนเคารพนับถือ
ครับ
มาก แล้วทีนี้การที่ คุณไปท่องเอาคำนั้นมาเพื่อปรมาสหรือว่าเพื่อข่มคนอื่นนั้น อ่ามันใช่เหรอ
ครับ
อ่ามันใช่เหรอหรือว่า เรา ถ้าตั้งคำถามว่า forward เพื่ออะไรเพื่อเหตุใด อ่าในเมื่อ ประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ ประเทศไทยสยามประเทศ อ่านับนับตั้งแต่ ขัตติยะ พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ บรรพบุรุษผู้กู้ชาติ และก็ สร้างแผ่นดินขึ้นมาก็อาศัย พระพุทธศาสนาเป็น เป็นสิ่งที่รวม พลังรวมใจคน อ่า รวมพลังรวมใจคนเข้ามาเพราะฉะนั้น ตอบง่ายๆ ถ้าจะถามอย่าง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 ถามผมเนี่ยตอบเพื่อให้เข้าใจง่ายๆว่า ทำไม ทุกเช้าต้องเดินมากราบมกุฎพันธนเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพุทธเจ้า สวดมนต์ทำวัดเช้าสวดที่วิหารที่เราพักก็ได้
ครับ
สวดที่โบสถ์สวดที่วัดก็ได้
ครับ
สวดตัวเดียวกัน บุญก็ได้เท่ากันแต่ทำไมถึงมาไอ้ที่เรามาเนี่ย มันอย่างน้อยมีเหตุผลสามอย่าง นะอย่างน้อยที่มาเนี่ยเหตุผลสามอย่างหนึ่ง กายบริหาร
ครับ
ได้ออกกำลังกาย ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ นี่คือทางร่างกาย
ครับ
สอง ได้พบปะผู้คนได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีของคนอินเดียบ้านเมืองที่เรามาอยู่อาศัย
ครับ
ว่าเขาอยู่กันยังไงเช้าๆเขาทำอะไรกัน มันเป็นการเปิดโลกทัศน์เปิดความกว้าง ในจิตใจของเราให้ได้เรียนรู้ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ สามที่สำคัญ เป็นหลักเลยก็คือ เราเปรียบเทียบว่าเราปลูกต้นไม้ ต้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อกินผล หรือกินยอด ก็ตาม
ครับ
เวลาเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ย เราพรวนดินพรวนที่ไหน
คนที่รากครับ
พรวนที่โคนต้น พรวนรอบโคนต้น เราใส่ปุ๋ยใส่ที่ไหน
แต่ที่โคนต้นครับ
ใส่ที่โคนต้นเรารดน้ำใส่ที่รดที่ไหน
ต้นที่โคนต้นครับ
รดที่โคนต้นนี่แหละคือความรู้สึกว่าถ้าเรามาทำอะไรในสถานที่ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าจริงๆ เช่นตรงนี้เรารู้เราศึกษา เราฟังมา ว่าที่นี่เป็นที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระเจ้า เป็นที่ที่ร่างกายของพระพุทธเจ้าเนี่ย กายเนื้อได้ทำการ สลายร่างโดยเตโชกสิณธาตุ ไฟที่พระองค์อธิษฐานไว้ จนกระทั่งไฟสงบแล้วเป็นพระบรมสารีริกธาตุให้เรากราบไหว้บูชา นี่คือต้นกำเนิด ฉะนั้นเราอยู่ใกล้ๆแค่สามร้อยเมตรเนี่ย เราเดินมาเพื่อ กายบริหาร เราเดินมาเพื่อศึกษาวัฒนธรรมประเพณีและที่สำคัญเรามาอธิษฐานมากราบมาบูชาที่ต้นกำเนิด ถ้าเราใส่ปุ๋ย พรวนดินรดน้ำ โคนต้น ถามว่า กับปล่อย ทิ้งไว้เฉยๆปลูกแล้วทิ้งไว้ให้เทวดาเลี้ยงอันไหนมันงามเร็วกว่ากัน
ก็ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ย
เอองามเร็วกว่าอันไหนได้ผลเร็วกว่ากัน
รดน้ำ ใส่ปุ๋ยรดน้ำครับ
ก็ไอ้ที่มันใส่ปุ๋ยรดน้ำเพราะฉะนั้นนี่คือ ข้อที่เรามีความ รู้สึกว่าเรามากราบมาไหว้ที่นี่เหมือนเรามาที่ต้นกำเนิดมาที่โคนต้น เรามีความเจริญทางใจอย่างที่ท่านแซมพูดมันมีความสุขใจ
ครับ
มันมีความปลื้มใจมันมีความเจริญใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกเช้าเราถึงเดินมาสักการะเดินมากราบมาไหว้ที่นี่ ครับเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ครับคลิปนี้ก็มาเล่าถึงเหตุผลที่เรา ต้องเดินมานะครับต้องเดินมา กราบไหว้ที่ อ่ามกุฏพันธนเจดีย์ทุกๆเช้าเนี่ย ก็มีเหตุผล ประมาณนี้ครับตามที่อาจารย์ดรทองได้อธิบายไป อ่า โดยส่วนตัวแล้วชอบเหตุผลสามข้อนี้ที่ท่านอาจารย์ดรทองได้อธิบายมานะครับหนึ่งก็คือได้ อ่ากายบริหารสองก็คือได้มาพบปะ ผู้คน อ่าพบปะธรรมชาติ สูดอากาศสามก็คือได้มาสักการะ ตรงที่เป็นต้นกำเนิดถือว่าเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนาเป็นสถานที่หนึ่ง อ่าที่เราควรมากราบไหว้บูชา อ่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ได้เนื้อหาสาระประมาณนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม